สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีข้อคิด สั้นๆมาฝากอีกแล้วนะครับผม เรือไม่ได้จมเพราะน้ำที่อยู่รอบตัวมัน เรือจมเพราะน้ำที่เข้าไปอยู่ข้างในเรือต่างหาก คนเราก็เช่นเดียวกันที่เป็นทุกข์ บางครั้งอาจจะไม่ได้ทุกข์เพราะเรื่องของตัวเอง แต่ทุกข์เรื่องของสิ่งที่อยู่รอบข้าง ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเราคิดดีๆแล้ว ทุกบางเรื่อง บางทีมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ กับเรา ก็มีใช่ไหมฮะ เพียงแค่ตอนนั้นน่ะ เราอาจจะยังไม่ได้คิดดีๆ ใช่ไหมฮะ เรื่องบางเรื่องก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่เพียงแค่ตอนนั้นน่ะ ผมคิดว่า คือผม ผมก็ ผมก็เคยเป็นนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ทุกคนก็จะเคยเป็นแหละ คือเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้เกี่ยว มันอาจ มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราจริงๆ ก็ได้นะ เพียงแค่เราอะอยู่แบบ อยู่แถวนั้นอะไรอย่างนี้ แต่เราก็เก็บเอามาเป็นทุกข์ เพียงแค่เรายังไม่ได้คิดดีๆ ใช่ไหมฮะ เราก็เลยเก็บเอามาเป็นทุกข์ อย่าให้ทุกข์ที่อยู่รอบตัวเราเข้าไปอยู่ในใจเรา เพราะมันจะทำให้เราล้มลงนะครับผม แต่ถ้าใครที่คือล้มแล้วอะไรอย่างนี้ ผมก็ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ คือขอให้แบบ เขาเรียกไง เอ่อ ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้ผ่านสิ่ง สิ่งเหล่านั้นไปให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ผมก็ขอเป็นกำลังใจน้อยๆ ให้กับเพื่อนๆและพี่ทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็ ก็เคยพูดไปก็หลายคลิปนะ ผมก็ไม่ได้มีความรู้หรือเก่งอะไรเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ เพียงแค่ผมอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะพูดแนะนำ อยากจะให้กำลังใจ อยากจะให้มุมมองความคิดที่ผมคิดในอีกมุมหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งผมก็คิดว่าเออเราสามารถที่จะเอ่อแนะนำแบ่งปันในสิ่งที่เราคิดให้กับเพื่อนๆพี่ทุกคนได้ ผมก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า อ่า มุมมองแบบนี้ คอนเทนต์แบบนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันจะสามารถ อ่า สร้างกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย